นิยายเสียงเรื่อง นางบำเรอจอมโจรชีคตอนที่17ความจริงเพียงครึ่ง แม่หนูคนนั้นเป็นคนที่หลานเลือกแล้วหรือ ทำไมป้าถึงถามผมแบบนั้นล่ะครับ เสียงทุ้มถามกลับฟังดูราบเรียบไร้ความรู้สึก ป้าถามเพราะหลานไม่เคยพาใครมาที่บ้าน ถ้าให้ป้าเดาป้าจะคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่ของหลานแล้ว ขอไม่ตอบคำถามได้ไหมครับ ทำไมล่ะ หลานมีเรื่องปิดบังลุงกับป้าแล้วหรือ คราวนี้เป็นเสียงของลุงถามขึ้น ผมกับนูรี ระหว่างเรามีข้อตกลงกัน ที่ผมพาเธอมาที่นี่ ก็เพราะลุงกับป้าจะได้มีเพื่อนคุยเพิ่มขึ้น แต่เธอจะอยู่ไม่กี่วันหรอกครับ เอ๊ะ เสียงอุทานตกใจของทั้งสองคนดังขึ้น นูรีจะกลับไปเรียนหนังสือครับ พี่ชายของเธอรออยู่ที่ประเทศไทย อ้าว แม่หนูคนนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ อายุ20 ปีแล้วครับ ป้า เอาเป็นว่าลุงกับป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมรู้ตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ เลยาตหลานไม่กลัวว่าแม่หนูคนนั้นจะรู้ว่าหลานเป็นใครหรือ การที่พาเธอมาอยู่ที่บ้านของเรา มันเสี่ยงมากนะ ลุงกับป้ารู้ว่านอกจากหลานจะเป็นเลยาตแล้ว หลานยังเป็นจอมโจรอีก ความลับนี้ควรจะปิดบังให้มิดชิด สิ่งที่ผมคิดก็เป็นจริง ผมคิดว่าลุงกับป้าจะต้องรู้ ลุงกับป้ารู้เพราะเราเลี้ยงหลานมานาน เลยาและเลฮานนิสัยใจคอเป็นยังไง กล้าบาบิ่นขนาดไหน เพราะทำไมลุงจะไม่รู้ว่าตัวอักษร S และ Y มีที่มายังไง และหลานไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงลุงกับป้าก็ไม่เปิดเผยเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ที่กลัวก็คือแม่หนูคนนั้นต่างหาก ลุงฮาลีมอธิบายยืดยาว ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมมีวิธีจัดการกับเธอ ร่างบางที่ย่อตัวอยู่ด้านหลังขั้นบันไดยกมือขึ้นปิดปาก เธอดันมารู้ความลับของเขาอย่างไม่ได้เจตนา ในระหว่างที่กำลังลงมาหา ระหว่างจะเดินดูไปรอบๆบ้านหลังงาม ก็ได้ยินเสียงคุยกันดังมาจากด้านล่าง เท้าบางๆจึงหยุด และไม่รู้มีผีหาซาตานตนไหน สั่งให้เธอย่อตัว นั่งลงฟัง ทั้งสามคนเสวนากัน ความลับที่พวกเขาอุตส่าห์ปิดบังมาช้านาน เวลานี้มีเธอเพิ่มขึ้นอีกคนที่รู้ เพลง ขณะที่เตรียมจะหมุนตัวกลับไปที่ห้อง มือก็เหวี่ยงไปโดนแจกันใบย่อมที่ใส่ดอกไม้ตั้งอยู่ตามขั้นบันไดตกลง สาวน้อยรีบหมุนตัวแล้ววิ่งขึ้นไปที่ห้องภาวนาขออย่าให้พวกเขาคิดว่าเป็นเธอเลย ทาดินหันควับไปทางต้นเสียงเห็นเงาแวบๆขึ้นไปบนห้อง แค่เห็นเงาเล็กๆเขาก็รู้แล้วว่าเป็นใครเช่นเดียวกับลุงฮาลิมและป้าอาอีซา ผมขอตัวก่อนนะครับ ทาดินอย่าทำรุนแรงกับเธอนะ ป้าอาอีซารีบบอกเพราะเวลานี้ดวงตาสีฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวราวกับโกรธจัดที่มีคนเข้ามาล่วงรู้ความลับสุดยอด หลานชายไม่ตอบเขาสาวเท้าขึ้นไปยังชั้นบนตรงไปที่ห้องของเจ้าตัว ร่างบางขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำและเปิดน้ำสู้กลบเกลื่อนความผิด หากแต่ทาดินไม่ใช่คนโง่ที่จะหลงเชื่อเด็กอมมืออย่างเธอ เธอยังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรอนูรี เขาตะโกนถามเข้าไป เพราะตรงประตูถูกล็อกแน่นหนาชายหนุ่มมีกุญแจสำรอง แต่พอเขาอยากให้เธอเปิดประตูออกมาเองมากกว่า ยังค่ะ คุณมีอะไรหรอคะ ทำไมนานจังฉันรอนานแล้วนะ รอเดี๋ยวนะคะหนูรีเหนียวตัวมากๆอยากแช่น้ำนานๆเย็นดีค่ะ เสียงด้านนอกเงียบไปสักพักจนนรีกระจ่างต้องผ่อนลมหายใจออกมา หากทำได้ไม่นานก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงเคาะประตู ปังปัง หนูรีเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่รอเธอแล้ว เอาละสิทีนี้จะทำยังไงล่ะ สาวน้อยพยายามคิดหาทางออก ที่สุดเธอก็คิดอะไรบางอย่างได้ ทาดินยืนเท้าเอวขวางประตูกระทั่งบานประตูห้องน้ำค่อยๆเปิดออกแล้วลำคอของเขาก็แห้งผากขึ้นมาดื้อๆ เมื่อเห็นนางฟ้าเปลือยกายยืนอยู่ตรงหน้า เรือนกายบอบบางอรชรมีสัดส่วนงดงาม จนชายหนุ่มตะลึงลานได้ไม่ยากใบหน้านวลใสก้มน้อยๆ พวงแก้มไม่แดงระเรื่ออย่างที่ควรจะเป็น แต่มันซีดขาวราวกับแช่น้ำมานานจนหนาวเหน็บ คุณทาดิน ชายหนุ่มขยับตัวเข้าไปใกล้อย่างรวดเร็วเขาดันร่างบางถอยกลับเข้าไปในห้องน้ำกุมลำคอเล็กด้วยฝ่ามือข้างเดียวดวงตาสวยสบตาสีฟ้าอย่างตื่นตระหนก เขาคิดจะหักคอเธอจิ้มน้ำพริกหรือเปล่า เวลานี้ท่าทางของทาดินไม่เหมือนเดิมเลยสักนิด คุณทาดิน จะทำอะไรหนูรีคะ ถามออกไปเสียงสั่นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจที่เต้นกระหน่ำด้วยความหวาดกลัว เธอได้ยินอะไรบ้าง ได้ยินเรื่องอะไรคะ เมื่อกี้เธอลงไปข้างล่างมาใช่ไหม เขาเปลี่ยนคำถาม ใบหน้าหล่อเหลาดุดันอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน เปล่าค่ะ หนูรีเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ทาดินหลีตาลงมอง ปลายตามองไปทั่วห้องน้ำ แล้วได้เห็นชุดที่เธอถอดทิ้งไว้ จำได้ทันทีว่ามันไม่ใช่ชุดตอนที่เธอมาถึง ใช่ ใช่เธอจริงๆนั่นแหละ หรือเธอจะมาสืบเรื่องของเขา เธออาจจะเป็นสายลับของประเทศไทยมาสืบความลับของเขา เธออาจจำเขาได้ในตอนที่เห็นในทีวี และนำเรื่องไปแจ้งความกับตำรวจ สมองของทาดินคิดสเปะสปะ เพราะเขาไว้ใจเธอมากเกินไปหรือเปล่า ผู้หญิงมักจะมีอะไรที่ทำให้ผู้ชายคาดไม่ถึงเสมอ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะนรีกระจ่าง เธอลงไปข้างล่างทำไม ก็หนูรีจะไปเดินเล่นค่ะ โกหก เธอคิดจะมาล้วงความลับจากฉันใช่ไหม ไม่ใช่ ความลับอะไร คุณมีความลับอะไรเหรอคะ คุณใช่จอม โอ๊ย ทาดินออกแรงบีบลำคอระหงอีกนิด เขาไม่คิดจะหักคอเธอด้วยมือข้างเดียวหรอก ถ้าเธอคิดจะมาล้วงความลับจริงๆหรอกก็ เขาจะมัดเธอติดกับเตียง ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน ขังเธอไว้ในกรงเสน่หา ให้คางเหลืองกันไปข้างหนึ่งเลย ตอบฉัน เธอได้ยินอะไรบ้าง กัดฟัน ถามหน้าตาขึงขัง เรียวปากเผยอ เห็นฟันเรียงซี่ กัดกันกรอด นรีกระจ่างอยากกลั้นใจตายให้รู้ราวรู้รอด โทษฐานที่เธอดันล่วงรู้ความลับของเขา อย่างไม่น่าให้อภัย ไม่รู้หรอกว่า เรื่องที่ได้ยินมานั้นไม่สมควรที่จะมีใครร่วงรู้ แต่เธอไม่คิดจะนำไปบอกใครนี่นา ใครจะอยากให้คนรักมีภัยกันล่ะ คุณใช่จอมโจรนั่นจริงๆ ทาดินกระตุกยิ้ม แต่เธอเห็นว่าเป็นการสยายยิ้มมากกว่า ตอนนี้เขาน่ากลัวยิ่งกว่าจอมมารในหนังเสียอีก นอกจากเรื่องนี้ เธอได้ยินเรื่องอะไรอีก สำหรับทาดิน เรื่องจอมโจรไม่ใช่เรื่องใหญ่ เท่ากับเรื่องที่เป็นตัวตนของน้องชายของชิคเรฮาน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องปิดปากเงียบ เพื่อพี่ชายจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบ ตอนนี้เรฮานก็มีภาระหน้าที่มากมาย ต้องปิดหน้าเพื่อไม่ให้ใครเห็น ทุกอย่างที่เรฮานทำเพื่อน้องชายอย่างเขา ทำไมทาดินจะไม่สำนึก แล้วเขาจะไม่ยอมให้มีอะไรมากดดันพี่ชายเขามากกว่านี้ อีกนิดเดียวเท่านั้น เขาจะกลับไปสารบัดตามที่มารดาขอร้อง แต่ตอนนี้ยังมีงานที่ค้างอยู่ อัลบั้มใหม่กับซิงเกิลสุดท้ายที่กำลังเปิดตัวด้วยการถ่ายทำ MV และคอนเสิร์ตสุดท้ายของเขา ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ได้บอกใคร ไม่ค่ะ หนูรีไม่ได้ยินอะไรอีก สาวน้อยไม่ได้โกหก เธอไม่ได้ยินอะไรอีก นอกจากชื่อเรยาตแต่เพราะคิดว่าเป็นชื่อที่พ่อแม่ของทาดินตั้งให้ ซึ่งชื่อทาดินคงเป็นชื่อที่ใช้ในวงการ มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนในวงบันเทิง ส่วนใหญ่จะมีชื่ออีกชื่อสำหรับใช้ในการแสดง แน่นะ ถ้าเธอโกหก ฉันจะบีบคอเธอให้แหลกคามือ แน่ค่ะ อย่าทำหนูรีเลยนะคะ เรื่องที่ได้ยิน หนูรีสาบานว่าจะไม่บอกใคร ว่าคุณเป็น ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่จอมโจร นี่เป็นเรื่องที่เธอต้องจำใส่หัวสวยๆของเธอไว้ ส่วนเรื่องอื่นก็เหยียบลงพื้นดินซะ อย่าให้ฉันต้องฝังเธอไว้กับมันนรีกระจ่าง ทาดินยังไม่วายข่มขู่เสียงโครม เขาต้องการให้เธอกลัวจนลนลาน ก่อนจะหลอกล่อให้เธออ่อนยวบเป็นขี้ผึ้งรนไฟบนเตียง ใช้บทเพลงกามาลวงทางให้เธอตกหลุม ค่ะ หนูรีจะปิดปากเงียบ ปล่อยคอหนูรีได้หรือยังคะ หนูรีเจ็บ มือใหญ่คลายลำคอระหงทันทีที่ได้ยินเสียงโอดครวญ ร่างบานถลายลงมาตามผนัง จนฝ่าเท้าเหยียบพื้นเต็มที่ เธอกุมคอแล้วสูดลมหายใจถี่กระชั้น คล้ายคนที่พึ่งผ่านเส้นกั้นระหว่างความเป็นกับความตาย ใบหน้าสวยซีดเผือด เงยขึ้นมองหน้าคนรัก อย่างบอกตัวเองไม่ถูกว่ารู้สึกยังไง แต่ดวงตาคู่นั้นของเธอแสดงให้เห็นถึงการตัดพ้อต่อว่าเด่นชัด ทำเอาทาดินถึงกระเบือนหน้าหนี คุณจะฆ่าหนูรีจริงๆหรอคะ ฉันจะฆ่าเธอแน่ หากเธอปากโป้งไปบอกใคร เขาตอบโดยไม่หันมามอง หนูรี อยากถาม และอยากให้คุณตอบ อะไร จอมโจรคนนั้นเมื่อ7 ปีก่อน ใช่คุณจริงๆใช่ไหม คราวนี้ทาดินหมุนตัวหันกลับมามองนิ่งๆ ดวงตาสีฟ้าใสที่เธอคิดว่าจำได้ไม่เคยลืม เพราะมันไม่เหมือนดวงตาของคนอื่น ต่อให้มีสีเดียวกันก็จำได้ แล้วเธอคิดว่าไง หนูรี คิดว่าจำคุณได้ไม่ผิดแน่ ทุกอย่างที่เป็นคุณ หนูรีจำได้ทั้งหมด ทั้งที่เธอเห็นแค่ดวงตาฉันงั้นเหรอ หนูรีรู้ว่าคุณไม่อยากเชื่อ แต่หนูรีพูดความจริงนะคะ หนูรีมาหาคุณเพราะหลงรักคุณจริงๆ ได้โปรด อย่าคิดว่าหนูรีเป็นอย่างอื่นเลยค่ะ ชายหนุ่มมองเธอนิ่งๆ เหมือนจะหยั่งให้ลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาเห็นเธอเป็นเด็กสาวแสนซื่อ แต่ผู้หญิงเป็นเพศที่ไม่ควรมองข้าม เธอสามารถดึงมารยาออกมาหลอกลวงผู้ชายได้อย่างเลือดเย็น และส่วนใหญ่ก็หลงเชื่อซะด้วย ตอนนี้เขาเห็นความจริงใจ กระจ่างชัดอยู่ในดวงตาคู่นั้น หนูรี รักคุณจริงๆนะคะ ทาดิน คำออดอ้อนกับร่างระหงงดงาม ทำให้ชายหนุ่มใจเต้นตึกตัก เขากำลังหวั่นไหวกับการออดอ้อนของเธอ ดวงตากลมคู่สวย เอ่อล้นไปด้วยหยาดน้ำตานั้น เป็นเหมือนมนต์สะกด ให้ใจแกร่งต้องอ่อนยวบ ทาดินจึงเบือนหน้าหนีเพื่อเรียกกำลังใจให้กลับคืนมา อาบน้ำเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วก็แต่งตัว จะได้ลงไปทานข้าว เดี๋ยวค่ะ มือเล็ก คว้าข้อมือหนามาก ก่อนที่เขาจะทันได้เดินหนี หรืออยากจะให้ฉันกินเธอแทนข้าว ส่วนเธอจะกินฉันแทนข้าวก็ได้นะ ฉันไม่ว่า นารีกระจ่างถอนใจ เมื่อเห็นสีหน้ายียวน แววตาเป็นประกายของเขา อย่างน้อยเรื่องบนเตียงก็ทำให้เขาใจดีกับเธอขึ้นมาบ้าง หนูรี อยากแน่ใจว่าคุณเชื่อหนูรี ทาดินเปลี่ยนสีหน้า หันมาทำตาดุใส่หญิงสาว แต่แล้วเขาก็ต้องถอนใจออกไปบ้าง และยอมอ่อนข้อให้เธอก่อน ไม่รู้ว่าทำไม พอสบเข้ากับในตาอ้อนวอนคู่นั้น ความโมโหจึงลดต่ำลงได้ทันควัน ฉันจะแน่ใจ ก็ต่อเมื่อฉันอยากจะแน่ใจ บอกก่อนจะบิดตัว แกะมือน้อยออกจากท่อนแขน พยายามบังคับสายตาให้ละจากร่างระหงเปลือยเปล่า อ๋อ ถ้าเธออยากอยู่กับฉันแบบไร้อนาคต ฉันจะทำให้เธอสมหวัง นารีกระจ่างไม่ทันได้ถามว่าเขาหมายถึงอะไร ร่างสูง ก็เดินออกไปจากห้องแล้ว เธอก้มหน้ามองมือตัวเอง เหมือนมันงอกออกมาอีกข้าง แล้วหมุนตัวไปส่องกระจก มองลำคอระหง หาร่องรอยของการบีบรัดจากฝ่ามือใหญ่ ไม่มีร่องรอยใดๆ ทั้งที่เธอรู้สึกเจ็บปวด จนแทบขาดใจ คงไม่ใช่เจ็บที่ลำคอกระมัง คงเจ็บที่ใจมากกว่า คุณจะฆ่าหนูรีได้ลงคอเชียวหรอคะ ทาดิน เจ้าสุดยอดมากแค่ไหน รู้ตัวไหม อันยำ อันยำสะบัดฝ่ามือใส่ซีกหน้าของเจ้าของเมืองสารบัด แต่เขากลับรับไว้ได้ และหนำซ้ำยังรวบสองมือไว้ด้วยมือข้างเดียว ตึงไว้เหนือศีรษะ เธอเกลียดเขา ผู้ชายคนนี้เป็นอะไรที่น่ารังเกียจมาก ในสายตาของเธอ เขาทำให้เธอลืมตัวลืมใจ เผลอทำอะไรที่ไม่เป็นตัวเองออกไป ผู้หญิงที่เร่าร้อนบนเตียงเมื่อคืนนี้ต้องไม่ใช่เธอ เจ้านี่ คงอยากจะให้ข้าฆ่าเจ้าให้ตายคามือเลยใช่ไหม ถึงได้กล้าทำร้ายข้าตลอดเวลา คุณมันไม่ใช่คน ไม่ใช่ผู้ชาย ผู้ชายตัวจริง เขาไม่รังแกผู้หญิงกันหรอก <laughs> ถ้าข้าไม่ใช่ผู้ชาย แล้วให้ข้าเป็นอะไรล่ะ เจ้านี่ ยังไม่ทำให้เจ้ารู้อีกหรือ ว่าข้าเป็นชายหรือเปล่า คนเลว ฉันเกลียดคุณ เกลียดเกลียด ข้าก็ไม่ได้บังคับให้เจ้ารักข้านี่นา เจ้าอยู่ที่นี่ก็เพื่อทำหน้าที่ของเจ้าเท่านั้น ตั้งแต่ถูกเธอตัดไมตรีด้วยการโยนเครื่องเพชรทิ้ง เรฮานก็ไม่คิดจะทำดีกับเธออีกต่อไป ถ้าอยากให้เขาร้ายนักก็ได้ เขาจะทำให้เธอเห็นว่าผู้ชายร้ายน่ะ ต่างจากผู้หญิงตรงไหน บัดซบ ชีคหนุ่มนิ้วหน้า หาได้เข้าใจคำด่าทอของเธอไม่ เรฮานไม่ได้เก่งภาษาไทยเท่าเรยาด แม้ว่าพวกเขาทั้งสองจะเรียนภาษาหลายชาติก็ตาม แต่ถ้าภาษาใดที่ไม่ค่อยได้ใช้ ก็ทำให้ไม่เข้าใจไปบ้าง เจ้าพูดอะไร อันยำ อันยำ คลายหัวคิ้ว ก่อนจะย่นเข้าหากันอย่างครุ่นคิด เขาไม่ได้เข้าใจคำพูดของเธอทุกคำหรอกหรือ แสดงว่าบางคำที่เธอพูด เขาก็คงไม่รู้เรื่องสินะ โดยเฉพาะศัพท์เฉพาะพวกนั้น บัดซบ ระยำ เธอด่า แล้วกัดปากรอว่าเขาจะฟังออกหรือเปล่า พอเห็นสีหน้าแสดงความสงสัยไม่ส่าง ก็เผยยิ้มออกมาเล็กน้อย นึกขำที่เขาฟังเธอไม่ออก แบบนี้ก็หลอกด่าได้สนุกปากสิ ยิ้มอะไร เลฮาน เอียงคอมองรอยยิ้มน้อยๆนั้นอย่างชอบใจ แล้วก็กดจูบเหนือมุมปากจนคนที่ยิ้มแยกเขี้ยวใส่ อ้าว ไม่ยิ้มแล้วเหรอ นี่ เจ้าพูดอะไรบางคำ ถึงข้าจะฟังไม่ออก แต่ข้าจะเก็บไปถามคนอื่นว่าเจ้าพูดอะไร อันยำอ้าปากค้าง ความรู้สึกว่า อยู่เหนือกว่าเขา ก็มืดบอดลง เธอค้อนควับใส่เขาอย่างฉุนฉุน แหมจะปล่อยให้เธอหลอกด่าสบายๆหน่อยก็ไม่ได้ ชีก ยังจะจำเก็บไปถามคนอื่นอีก บ้าจริงเชียว ชอบจัง เวลาที่เจ้าเผลอยิ้มแบบนี้ ไปตายซะ ฉันไม่อยากให้คุณชอบ ซื่อบื้อ เจ้าหาว่า ข้าโง่เหรอ ที่อย่างนี้ล่ะทำเป็นรู้ ได้เห็นเธอทำท่าแบบนี้ ได้ฟังเธอเถียงเขาแบบนี้ เรฮานก็ค่อยโล่งใจหน่อย เขายันเข่าขึ้น กระชอนร่างนุ่มเอาไว้ในอ้อมแขน เอ๊ะ จะพาฉันไปไหน ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ คนบ้า จะพาไปอาบน้ำ ชีคหนุ่มตอบสั้นๆ แล้วไม่สนใจมือน้อยที่ระดมทุบตี ทั่วบ่าไหล่ จนรู้สึกคันไปหมด ร่างสูง อุ้มร่างบางเดินอาดอาดออกไปยังสระว่ายน้ำ ก่อนจะกระโดดลงไป พร้อมกับร่างที่อยู่ในอ้อมแขน เสียงสายหวีดร้องยังตกใจ เธอไขว่คว้าร่างหนายึดเอาไว้เป็นหลัก จนกลายเป็นการกอดคอแน่น นี่ อย่าบอกนะ ว่าเจ้าว่ายน้ำไม่เป็น ถามก่อนจะพยุงร่างนุ่มไว้ด้วยสองมือ เป็น แต่ไม่เก่ง หญิงสาวเพิ่งนึกได้ว่า เธอกับเขากอดกันกลมอยู่กลางสระน้ำท่ามกลางแมกไม้ร่มรื่นและเรือนกายที่เปลือยเปล่าทั้งคู่ คนบ้า พาฉันออกมาทำไม เธอดีดตัวเข้าหาหวังจะใช้ร่างใหญ่เป็นกำแพงบดบังสายตาของบุคคลอื่น ไม่มีใครหรอกนะ อย่ากลัวไปเลย วังสีชมพูจะมีใครเข้ามาก็ต้องถูกเรียกหรือเข้ามาตามเวลาที่กำหนด นั่นคือเวลาที่ต้องเตรียมอาหารเช้า กลางวัน เย็น และเวลานี้ยังเช้ามาก จึงมีแค่เราสองคนเท่านั้น หรอ นอกจากสาวใช้ประจำตัวของเจ้า ถึงอย่างนั้นก็เถอะ คนผีทะเล กลางวันแสกๆ จะให้มาแก้ผ้ากอดกันนะนะ ไม่อายผีสางเทวดาบ้างหรือไง เธอยังคงต่อว่าต่อขานไม่หยุด ใบหน้านวลแดงก่ำ ซุกซอกคอหนายังเขินอาย แต่นั่นก็ทำให้อารมณ์ของเรฮานดีขึ้นเป็นทวีคูณ เขากอดเธอแน่นขึ้น ยิ่งกอดก็ยิ่งทำให้ร่างกายของบุรุษตื่นตัว เขากำลังเกิดความต้องการในร่างกายสาว เรฮานพาหญิงสาวไปยังขอบสระ เท้าแขนค่อมร่างเล็กเอาไว้ ก่อนจะจูบเธอปิดปากที่กำลังเผยอรู้ดีว่าเธอต้องปฏิเสธ แต่เขาไม่คิดจะยอมเธอ ร่างใหญ่เบียดเข้าหาพาริมฝีปากออกเมื่อได้ยินเสียงครางเบาๆอย่า เสียงห้ามเบาลงทุกขณะจนกลายเป็น ท่านชีค ท่านชีค เลฮานกระตุกยิ้มเลื่อนใบหน้าลงต่ำอย่างย่ามใจ ใบหน้าอยู่ระดับสะดือ ใช้ความชำนาญในเกมรักหลอกล่อให้เธอตายใจ ข้าขอเชยชมร่างกายของเจ้าตอนนี้เถอะนะ โดยไม่รอฟังคำตอบปากหนาก็ฉกวูบ เขาดันต้นขาออกจากกันจนสุดเพื่อเปิดทางให้ตัวเอง อันยำกำลังปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเขาอีกครั้ง แม้จะสำนึกได้ถึงความชิงชังแต่เธอก็ห้ามปรามเขาไม่ได้นอกจากปล่อยไปตามน้ำ แล้วแต่เขาจะนำทางนี่แหละทำให้เธอรู้สึกเกลียดตัวเองขึ้นมาตะหงิดตะหงิด ดวงตาสีนิลคมเป็นประกายเหลือบมองหน้านวลที่แดงระเรื่อของคนกำลังเคลิ้ม มุมปากลึกกระตุกยิ้ม เรียวปากงาม เผยอห่อครวญครางจับใจความไม่ได้ ที่รัก อย่าพยายามเลย ปลดปล่อยอารมณ์ไปตามมันจะดีกว่า เขาพูดออกมาโดยไม่รู้ว่าลมหายใจร้อนๆเป่ารดร่างกายสวยงามเรียกให้หญิงสาวแทบกระตุก ร่างสูงดื่มด่ำความหวานรสเลิศอย่างไม่รู้จักอิ่มมีทางเดียวที่เขาจะอิ่มได้ก็คือการได้เข้าไปในร่างกายของเธอ เรฮานเหยียดตัวขึ้นเต็มความสูง เขาก้าวเบียดชิดร่างกายสวยอันยำผวายกศีรษะขึ้น มองการกระทำของเขาด้วยใจระทึก แล้วพอทิ้งตัวลงนอนแผ่แสงแดดจ้าที่กำลังคลืบคลานเข้ามา ทำให้เธอยกมือห้าม อย่าค่ะ ฉีกหนุ่มชะงัก มองเธออย่างแปลกใจ ทำไม สบตากลม แล้วเห็นความหวาดหวั่นก็เดาใจเธอได้ อย่ากังวลเลย จะไม่มีใครเข้ามายุ่มย่ามกับเราแน่นอน ถ้าใครขัดคำสั่งของข้า จะต้องได้รับโทษ ใจร้าย เธอตอบว่าไม่เต็มเสียงนัก ข้าทำได้ทุกอย่าง หากข้าต้องการทำ เพราะงั้น ทางที่ดีเจ้าอย่าขัดขืนข้าจะดีกว่า แล้วความเป็นตัวตน ก็ถูกกลืนหายเข้าไปในร่างกายของเธอ เหมือนทุกคนจะร่วงรู้แล้วว่าไม่ควรเข้าไปในเขตวังสีชมพู ดังนั้นเวลานี้จึงมีแค่เขาและเธอ ความร้อนที่เริ่มเพิ่มขึ้น ทำให้ชีคหนุ่มเร่งจังหวะการเคลื่อนไหว ก่อนที่เขาจะจูงมือเธอเยือนสวรรค์ในยามเช้าริมสระ เป็นประสบการณ์ที่อันยำไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าตื่นเต้นระทึกใจกว่าครั้งไหน